จริงหรือที่เจ้าว่านมม้าบูดสามารถรักษาโลหะพิษได้น่ะ ท่านแม่ทัพโช ใช่ขอรับ มันสามารถป้องกันพิษบาดทะยักได้ ท่านหมอบอง ที่ชายผู้นี้พูดเป็นความจริงหรือ ข้าเองก็ไม่ทราบขอรับ แต่เมื่อเห็นความสามารถของท่านหมอฮวาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงขอรับ งั้นหลังจากดื่มนมบูดเข้าไปกระเพาะจะไม่พังแย่เหรอ ต่อให้มีประสิทธิภาพในการรักษาบาดทะยักก็จริง แล้วมันจะไม่แย่เหรอ ถ้าพวกเขาเกิดการติดเชื้อจากการกินนมขึ้นมาแทนน่ะ ตอบข้ามาเดี๋ยวนี้ บาดทะยักเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ง่าย ข้าจึงไม่รับประกันว่าดื่มนมม้าเข้าไปแล้วจะสามารถป้องกันบาดทะยักได้อย่างแน่นอน แต่หากมันจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยได้แม้เพียงเล็กน้อย ไม่ใช่แค่ให้นมม้าบูดแก่พวกเขาเท่านั้น แต่ข้าจะยอมแม้กระทั่งสั่งยาพิษให้เขากินด้วยซ้ำ อย่างนั้นเองหรือ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าเคยเห็นคนที่แสดงอาการเช่นนี้มาก่อน หรือว่าแม่ทัพโชจะเป็นโรคนี้ด้วยเหมือนกันนะ ท่านแม่ทัพ ไม่ใช่ว่าท่านก็ได้รับพิษโลหะมาเหมือนกันใช่ไหม ออกมาคุยกันหน่อย ในชาติที่แล้วข้าเห็นคนไข้ที่พยายามจะปกปิดอาการป่วย บางครั้งพวกเขาก็ไม่อยากบอกเพราะเป็นโรคที่น่าอาย หรือบางครั้งพวกเขาก็อยากจะปิดบังตัวตนของคนที่ติดโรค ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่น่าจะเป็นกรณีหลังซะมากกว่า ท่านมีคนรู้จักที่ติดเชื้อบาดทะยักใช่ไหม พี่ชายของข้ากำลังล้มป่วยด้วยพิษจากโลหะ หลายวันก่อนพวกหมอบอกว่าต้องตัดข้อเท้าเขาออกข้างหนึ่ง ข้อเท้างั้นเหรอ แค่ตัดข้อเท้าน่ะไม่ได้ผลหรอก นั่นน่ะเป็นทางออกสุดท้าย เพราะฉะนั้นน่ะควรจะตัดสูงกว่านั้นด้วย ก่อนที่เชื้อจะแพร่ไปทั่วร่างกาย แค่ตัดข้อเท้าออกไม่พอหรอกขอรับ ก่อนที่โรคจะลุกลามไปกว่านี้ คงต้องตัดตั้งแต่หัวเข่าลงไป หุบปาก เจ้าอาจจะรู้เกี่ยวกับโรคบาดทะยัก แต่ตอนนี้หมอที่เก่งที่สุดในมณฑลนี้กำลังรักษาพี่ชายข้าอยู่ หยุดตัดสินตามอำเภอใจได้แล้ว ข้าไม่ได้พูดแรงเกินไปนะขอรับ ไปทำงานของเจ้าเถอะ แย่จริง ตกลงขอรับ ท่านแม่ทัพ เขาช่วยคนเยอะขนาดนี้เชียวหรือ แม้ว่าจะอายุยังน้อย แต่เขาเป็นหมอที่เก่งกาจมาก หืม จ่าหูนี่ เขายังมีชีวิตอยู่หรือนี่ ได้ยังไงกัน ข้าเห็นชัดๆเลย ว่ากระเพาะของเขาอะถูกแทง หมอนั่นช่วยได้ด้วยหรือนี่ ท่านมาแล้วหรือ ท่านแม่ทัพ นอนลงเถอะ เจ้าเพิ่งเฉียดตายมานะ นั่นสินะขอรับ แต่ข้าก็รอดมาได้ หมอฮวาเป็นคนช่วยคนไข้คนนี้งั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับ คนไข้ที่ถูกฟัน ถูกธนูยิง ถูกแทงด้วยหอก แม้แต่คนที่ท้องทะลุเขาก็ยังรักษาได้ หากข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง คงคิดไปแล้วว่าเทพเซียนองค์ไหนนอที่เป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์เช่นนี้ขึ้นมากัน เขาเก่งกว่าที่ข้าคิดไว้เยอะ นี่มันเหนือกว่าจินตนาการได้เสียอีก บางทีเขาอาจจะสามารถรักษาท่านพี่ข้าได้เช่นกัน ไม่กี่วันต่อมา ณ บริเวณสลัม ข้าทดลองสอดเชื้อราเข้าไปในก้อนเนย หวังว่าจะเพาะเชื้อราสำเร็จนะ เยี่ยมเลย เพาะเชื้อราสำเร็จแล้ว ท่านหมอ ทำไมท่านไม่ทำให้เนยดีๆแบบนั้นขึ้นราเสียล่ะครับ เพราะมันช่วยชีวิตผู้คนได้นะสิ รวบรวมราสีฟ้า รินเอาไขมันออก ดูดซับสิ่งแปลกปลอม ทีนี้ข้าก็แค่ต้องเพาะเชื้อราเพิ่ม ทำความสะอาด และรวบรวมมัน ทีนี้ก็สามารถเพาะ Gram positive แบคทีเรียได้แล้ว แต่ว่า ถ้าคนไข้ปฏิเสธการรักษาล่ะ งั้นข้าคงทำอะไรไม่ได้สินะ ท่านพี่ หลังจากให้เขาดื่มนมบูดมา อาการของเขาไม่ได้แย่เท่ากับ2-3 วันก่อน แต่มันไม่สามารถช่วยให้เขาหายขาดได้นี่ดิ พาท่านหมอทรงเข้ามาข้างใน หมอคนนั้นไม่มีความสามารถที่จะรักษาท่านพี่ได้หรอกครับ แต่เขาก็ทำให้อาการพี่เจ้าดีขึ้นกว่าหมอคนอื่น หรือจะให้ข้าเชื่อหมอกระจอกกระจอกไร้ชื่อแบบนั้นดีล่ะ จริงสินะ ไม่มีหมอคนไหนอีกแล้วในดินแดนโชยอนแห่งนี้ที่จะสามารถรักษาท่านพี่ได้ แต่ว่า หากเป็นชายผู้นั้นแล้วก็ ข้ารู้จักใครคนหนึ่งที่สามารถรักษาโรคบาดทะยักได้ขอรับ นั่นเป็นความจริงเหรอ แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ เขาอยู่ในโชยอนนี่แหละครับ ใครก็ได้ มีใครอยู่ตรงนั้นไหม เตรียมมาให้ที เขาเป็นบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียมารยาทกับเขาล่ะ โปรดดำเนินการเรื่องนี้อย่างรอบคอบด้วยท่านแม่ ท่านหมอฮวาบุ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่จากกองทัพหรือขอรับ ท่านโช ข้าหมายถึงพี่ชายของแม่ทัพโชกำลังป่วยหนัก กรุณารีบไปกับข้าขอรับ งั้นรอเดี๋ยวนะ ข้าขอไปเอาสิ่งนั้นมาก่อน ดีมาก ในที่สุดก็รวบรวมเพนิซิลลินได้นิดหน่อยแล้ว เอาละ ไปกันเถอะ ตกลงครับ ย่า ได้ยินมาว่าผ่านมา10 วันแล้วนะ ตั้งแต่เขาถูกตัดข้อเท้า หวังว่าจะยังพอมีเวลานะ รีบเอาน้ำมาเร็วเข้า นาน้อยคนโตกำลังอาการหนักแล้ว รีบเข้ามาเร็วเถอะ หืม หรือว่า ตามข้ามาด้านใน เขาอาจจะแค่เดินสะดุดก็ได้ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ข้าพาหมอมาแล้วครับ เชิญเข้ามาข้างในก่อน เดินทางมาไกลคงเหนื่อยแย่สินะ อ้าว เขาอยู่ไหนล่ะ ข้าบอกให้พาเขาเข้ามาแล้วนี่นะ นี่ขอรับ เด็กหนุ่มคนนี้คือหมอที่ข้าพูดถึง หืม นี่เจ้าบอกว่า เจ้าจะเอาชีวิตของพี่ชายเจ้ามาวางไว้ในมือเด็กอย่างนี้น่ะเหรอ ท่านแม่ เขาอาจจะยังเด็กแต่เขาเป็นหมอที่เก่งมากนะขอรับ ข้าเห็นเขารักษาทหารที่ใกล้ตายมาด้วยตาของตัวเองเลยขอรับ ข้าจะไม่พูดไปกว่านี้แล้ว ในเมื่อเขาอุตส่าห์มาไกลขนาดนี้ แต่ข้าไม่ยอมให้เด็กที่อายุไม่ถึง20 ปีมารับผิดชอบดูแลพี่เจ้าหรอก เป็นปฏิกิริยาตามปกติแล้วนะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าการเป็นหมอต้องอาศัยการมีประสบการณ์อย่างนั้นเลย ในเมื่อเรายังมีหมอที่ดีที่สุดในโชยอนแล้ว ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาจะดีกว่า ถ้างั้นข้าขอตัวลาขอรับ ซอง ท่านพี่ อดทนไว้นะขอรับท่านพี่ ซงลูกแม่ มันสายเกินไปแล้วแหละ ข้าขอโทษจริงๆขอรับท่านฮวา ไม่เป็นไรขอรับ ท่านไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก นายหญิงเป็นคนใจดีและเฉลียวฉลาด แต่ว่าตั้งแต่บุตรชายคนโตกลายเป็นอย่างนั้น นางก็กลายเป็นคนอ่อนไหวขอรับ ก่อนนะ ในฐานะคนเป็นแม่ ถ้าลูกตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น จะให้แสดงออกมาเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ข้าไม่ติดใจเรื่องนั้นหรอกขอรับ แต่ว่านายท่านคนพี่อาจจะไม่รอดเกิน 2-3 วันนี้ เขาอยู่ในสถานการณ์อันตรายอย่างนั้นหรือขอรับ งั้นขอเชิญท่าน ไม่ ไม่ใช่ข้าไม่อยากช่วยหรอกนะ แต่ต่อให้เป็นคนอื่นก็ยากที่ยื้อชีวิตเขาไว้แล้วล่ะ ไม่มีทาง และดูเหมือนว่าแม่ทัพโชจะเดินขากระเพกข้างหนึ่ง หรือว่าเขาจะติดพิษโลหะด้วยเช่นกัน จากที่ข้ารู้เขาบาดเจ็บเนื่องจากโดนกับดักที่ทำจากเหล็ก แต่มันไม่ใช่แผลใหญ่นักครับ ถ้างั้นข้าก็คิดถูกจริงๆ ถ้างั้นก็เป็นไปได้ว่าแม่ทัพโชอาจจะติดเชื้อบาดทะยักแล้วก็ได้ รบกวนท่านช่วยบอกหมอให้ดูอาการของเขาเป็นพิเศษทีนะ ไม่กี่วันต่อมา เอาละ ดูเหมือนท่านจะอาการดีขึ้นมากแล้วนะ ขอแค่ฝังเข็มนิดหน่อย ท่านก็จะ เกิดอะไรขึ้นนะขอรับ จริงๆเลย ใครมันมาจับหมูอยู่แถวนี้นะ ว้าว ดูเหมือนท่านกำลังฝึกฝนอย่างหนักเลยนะขอรับ โอ้ย ข้ากำลังเรียนวิชาแพทย์อยู่ ไม่ใช่ว่าต้องพยายามอย่างหนักหรอกหรือ แล้วทำไมต้องมาฝึกอยู่แถวนี้ด้วยล่ะขอรับ ก็มีบางคนไม่ยอมสอนข้าแต่โดยดี ฝีมือข้าก็เลยไม่พัฒนาขึ้นสักที นี่คือสาเหตุว่าทำไมข้าต้องมาทำแบบนี้ ถ้าเป็นกรณีนั้นทำไมท่านไม่ไปขอให้ใครคนนั้นแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างล่ะครับ ก็หมูตัวนี้ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว ข้าทำการฝึกที่นี่ ไม่ใช่ว่าจะช่วยคนในหมู่บ้านอิ่มท้องด้วยหรือ อ๋อ นั่นสินะ ถ้าเย็บแน่นเกินไป มันจะฉีกออกง่ายได้นะขอรับ ท่านต้องเย็บหลวมแบบนี้ เรียบร้อย โห ทำเร็วไปแล้ว ความแม่นยำสำคัญกว่าความเร็วนะขอรับ ท่านสามารถฝึกเย็บให้เร็วขึ้นทีหลังก็ได้ แต่หมูนั่นจะไม่ตายเหรอหากเจ้าเย็บช้าเกินไป นั่นเป็นความผิดของท่านนะขอรับ ฟังนะ อาจารย์น้อยหัว เอ้า แผลเปิดแล้วขอรับ แย่แล้วสิ ดูนี่สิอาจารย์น้อยหัว ข้าทำสำเร็จแล้ว โอ้โห แอก บ้าจริง เกือบสำเร็จแล้วเชียว น่าเสียดายนะขอรับ ท่านน่ะเกือบช่วยชีวิตมันได้แล้วแท้ๆ ไอ้สารเลว ไหนเจ้าบอกว่าจะช่วยชีวิตเขาได้ไม่ใช่เหรอ ข้าทำเต็มความสามารถแล้วขอรับ ในสถานการณ์อย่างนี้ยังจะกล้าพูดแบบนั้นได้อีกงั้นเหรอ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าตัวเองเป็นหมอเก่งที่สุดในประเทศชูอีก อาการป่วยเขาสาหัสจนเกินไปนะขอรับ ไม่มีใครรักษาเขาได้หรอกขอรับท่านแม่ทัพโช ต่อให้เป็นเทพเจ้าแห่งการรักษาเองก็เถอะ หุบปากซะ ช่วยออกไปข้างนอกเถอะ เจ้าเองก็ด้วย เดี๋ยวนี้เลย ข้าน่าจะยืนกลางให้หนักแน่นกว่านี้ซะหน่อย บ้าที่สุด นี่มันบ้าบอสิ้นดี เอาละทุกคนถึงเวลากินข้าวแล้วนะ ท่านเป็นหมอที่เก่งกาจแน่หรือ ข้าเคยพูดแบบนั้นด้วยเหรอ เดาว่าไม่ ขออภัยครับท่านหมอฮวา ครับ ท่านช่วยดูอาการชายคนนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ระหว่างทางต้นขุดสมุนไพรเขาไปเหยียบอะไรบนหนามเหล็กนั่นเข้า หนามเหล็กนั่นเหรอ หืม ไม่ว่าจะดูจากมุมไหนดูเหมือนจะเป็นบาดทะยักนะ ถ้าท่านบอกว่าเป็นบาดทะยักหรือขอรับ ถ้างั้นก็ต้องตายงั้นเหรอ อย่างแรกเจ้าต้องทำความสะอาดแผล แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นก็จะตัดข้อเท้า
ท่านไม่จำเป็นต้องตัดหรอกขอรับ
มันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ดังนั้นยังรักษาทันอยู่ อะไรนะ ให้ข้าช่วยท่านเองนะขอรับ4 วันต่อมา มันดีขึ้นมากแล้วนะขอรับ นี่มันปาฏิหาริย์อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแผลที่เคยปวดบวมขนาดนั้นหายภายใน4 วัน เขาให้การรักษาแบบไหนแก่คนไข้กัน ข้าต้องจับตาดูเวลาเขารักษาให้ดีๆ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มต้นการรักษากันเถอะ ในที่สุดก็ถึงเวลา ออกไปก่อนนะขอรับ เดี๋ยวสิ อาจารย์น้อยฮวาได้โปรดเปิดประตูเถอะ ข้าอยากเรียนรู้การรักษาของท่านนะ ข้าจะมอบเงินให้ท่านนะ ท่านอยากได้เท่าไหร่ ได้โปรดยอมรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ท่านหมอบอง เกิดปัญหาแล้วขอรับ แม่ทัพโชล้มป่วยครับ นายหญิงสั่งให้ข้ามาพาท่านไปด้วยตัวเอง ข้างั้นหรือ ช่วยมากับข้าแล้วเถอะขอรับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เป็นอย่างที่คิดไว้เลย ถ้าเป็นบาดทะยักจริงๆแล้วล่ะก็ เราน่าจะ ข้ารู้แล้ว เจ้าทราบหรือยังว่าลูกข้าป่วยด้วยโรคอะไร ข้ายังไม่แน่ใจ แต่เดาว่า นี่คงเป็นโรคบาดทะยักครับ ท่านหมอฮัวเคยบอกข้าแล้ว ดังนั้นที่ท่านเดาน่ะ ถูกต้อง ท่านแม่ มีใครอยู่ข้างนอกไหม แล้วเข้านายหญิงเป็นลม ท่านแม่ นางหมดสติเพราะอาการตกใจมากเกินไป นอกจากนั้นไม่เป็นไรขอรับ ดีแล้วละ ท่านหมอบอง ข้าขอร้องบางสิ่งกับท่านได้ไหม ได้สิขอรับ เชิญเลย พี่ชายข้าตาย ทั้งที่ตัดข้อเท้าออกไปแล้ว แต่ว่าข้าไม่อาจตายได้แบบเขา ถ้าอย่างนั้น ก่อนที่มันจะสายเกินไป โปรดให้หมอฮัวตัดข้อเท้าให้ข้าที ชีวิตข้าในฐานะแม่ทัพจบสิ้นแล้ว แต่ข้ายังอยากมีชีวิตในฐานะบุตรชายอยู่ ในฐานะแม่ทัพอินโช นี่เป็นคำขอสุดท้ายของข้า ข้าขอโทษด้วย แต่เราทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกขอรับ เจ้าคิดว่าข้าไม่มีโอกาสรอดแล้วหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นนะขอรับแม่ทัพโช ที่จริงแล้วตอนนี้ท่านหมอฮัวกำลังรักษาคนไข้โรคบาดทะยัก โดยไม่จำเป็นต้องตัดขาออกนะขอรับ นั่นเป็นความจริงหรือเปล่า ท่านหมอฮัวขอรับ ท่านต้องรีบไปแล้วนะขอรับ ท่านเจ้าหน้าที่กองทัพ แม่ทัพโชยังมีสติอยู่ใช่หรือไม่ ใช่แล้วครับ งั้นเราก็รีบไปกันเถอะ นี่เป็นความผิดของแม่ทั้งหมดเอง ข้าปฏิบัติไม่ดีและไล่ผู้ชายคนนั้นออกไป ทุกอย่างต้องเรียบร้อยขอรับท่านแม่ เขาเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับคนไข้เหนือสิ่งอื่นใดครับ อิน เจ้าอยู่ที่นี่หรือเปล่า นั่นเจ้านั่งทำไมน่ะ ทำไมไม่ลงไปนอน ท่านพ่อไม่ต้องเคารพข้า รีบไปนอนพักซะ ข้าหาหมอที่เก่งที่สุดในนักยังได้แล้ว เขากำลังมาที่นี่ ฮะ ตอนนี้หมอที่ดีที่สุดกำลังเดินทางมา ข้าว่าให้เขาตรวจดูลูกเราก่อนเถอะ ท่านแม่ เจ้าหมายถึงไอ้หมอเวรที่ปล่อยให้ส่งตายน่ะเหรอ ไอ้สุนัขพวกนั้น ถ้าข้าเจอตัวมันอีกเมื่อไหร่ มันไม่ได้ตายดีแน่ ข้าได้ยินมาด้วยว่าเจ้าถึงกับไปเอาเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมที่ไหนมาก็ไม่รู้ เจอตัวมันเมื่อไหร่ข้าจะตีมันให้ตายแน่ ไม่นะ เฮ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ข้าจะไปแล้ว อิน เจ้าก็เหมือนกัน รีบเตรียมตัวล่ะ โอ้ย ที่รัก นั่นเจ้าทำอะไร ที่รัก นั่นเจ้าทำอะไรนะ่ะ ท่านแม่ ใครก็ได้ เปิดประตูให้ข้าที นายหญิง ท่านหมอหัว ท่านหมอเจ้าคะ ได้โปรดช่วยชีวิตลูกชายข้าด้วย อย่ากังวลไปเลยขอรับ ท่านหญิง เฮ้ย ที่รัก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ข้าได้เจอหมอที่สามารถรักษาโรคบาดทะยักได้แล้วเจ้าค่ะ เจ้าหมายความว่ายังไง ไม่ใช่ว่าข้าบอกไปแล้วหรือว่าข้าเจอหมอคนหนึ่งในนักยังแล้ว เพราะความโง่เขลาของข้า ซ่งถึงได้ตาย แต่ข้าจะไม่ยอมให้อินตายแบบเดียวกันหรอก มันก็แปลกดีชะมัด ปกติถ้าอาการหนักขนาดนี้น่าจะมีอาการเกร็งที่กรามแล้วนี่นะ ขอข้าจับแผลหน่อยนะขอรับ มันเจ็บนะ นั่นใช่ใบหน้าของคนที่กำลังเจ็บอยู่หรือไง ท่านน่ะอดทนได้เก่งดีนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาการขนาดนี้แล้วถึงขั้นพูดไม่ได้ใช่ละ นั่นเป็นเพราะข้ารวบรวมลมปราณภายในน่ะ ลมปราณภายในงั้นเหรอ ท่านแม่ทัพ ท่านเองก็เรียนเรื่องลมปราณภายในด้วยเหรอ แค่นิดหน่อยนะ ถ้างั้น อินโชก็เรียนวรยุทธ์เหมือนกับพี่คนรองของข้าสินะ บางทีนายพลทั้งสามแห่งสามก๊กก็คงจะ เจ้ารักษามันได้ไหม แน่นอนขอรับ ท่านจะต้องกลับมาเป็นปกติอีกครั้งได้ในไม่ช้าแน่นอน ขอบใจเจ้ามากนะ สำหรับตอนนี้ ท่านดื่มเจ้านี่เสียก่อน นี่มันคืออะไรกัน คิดเสียว่าเป็นสุราก็แล้วกัน มันจะทำให้แผลปวดน้อยลงขอรับ เจ้าคิดว่าแค่สุราขวดเดียวจะทำให้ข้าเมาได้งั้นหรือ ข้าน่ะคอแข็ง คอแข็งบ้าบออะไรกัน ข้าคอแข็งนะ ท่านฟื้นไวกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีกนะ เรียบร้อยแล้วเหรอ การรักษาขั้นต้นเสร็จหมดแล้วขอรับ แต่แย่หน่อย อาการกรามแข็งของเขาเริ่มแล้ว และร่างกายของเขาจะเริ่มมีอาการหดเกร็งในตอนไหนก็ไม่รู้ ข้าต้องให้ยาปฏิชีวนะจำนวนมาก แต่มันคงยากถ้าไม่มีที่หยดน้ำเกลือ การให้ทางถุงน้ำเกลือเป็นวิธีที่ดีที่สุด ต้องหาวิธีแก้ไขเรื่องเข็มฉีดยาให้ได้ก่อนแล้วสิ ท่านแม่ทัพ ท่านรู้จักช่างตีเหล็กที่เก่งมากๆบ้างไหม ช่างตีเหล็กนั่นหรือ ในประเทศเฉียวก็คงเป็นเพียงชุงนั่นแหละ เขาเป็นช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดแล้ว เอ๊ะ ชายคนนั้นนี่เอง ท่านแม่ทัพ รอเดี๋ยวนะ ข้าขอให้เขาทำสิ่งนี้ให้หน่อยได้ไหม เป็นเรื่องด่วนที่ต้องใช้ภายในวันนี้เลยนะ เฮ้ย ทหารฮวง ขอรับ ท่านแม่ทัพ ไปบอกช่างตีเหล็กเพียวชุงว่า เขาต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จภายในวันนี้นะ ได้ครับ ถ้าเป็นเพียวชุงแล้วก็ เขาน่ะทำได้แน่ เยี่ยม ขอแค่ข้ามีสิ่งนั้น เข็มที่ด้านในกลวงงั้นเหรอ น่าจะทำยากอยู่นะ เจ้าจะเอาสิ่งนี้ไปทำอะไรงั้นหรือ ข้าจะใช้ในการรักษาท่านแม่ทัพโชน่ะ เขาบาดเจ็บตรงไหนหรือ เพราะการต่อสู้กับพวกโจรครั้งที่แล้ว เท้าของเขาน่ะเกิดติดเชื้อกลายเป็นบาดทะยักนะ เฮ้อ แม้แต่พี่ชายเขาก็ตายด้วยโรคนี้สินะ อย่ากังวลไปขอรับ ท่านแม่ทัพจะต้องหายดีแน่ หมอที่เก่งที่สุดนามว่าฮวาบุกำลังรักษาเขาอยู่ในขณะนี้ ฮวาบุงั้นเหรอ ดังนั้นช่วยทำให้เสร็จภายในวันนี้ทีนะขอรับ ไม่นะ นี่มันแย่แล้วสิ จู่ๆก็อาการแย่ลงรวดเร็วอย่างนี้ อาการชักเกร็งเริ่มขึ้นทันทีที่เขาหยุดใช้กำลังภายใน คงจะดีกว่าถ้ามีเข็มฉีดยา แต่ข้าไม่มีเวลาแล้ว ข้าพาพวกเขามาแล้วท่านหมอ เรามาแล้วท่านหมอหัว เอาละ ทีนี้ ทุกคนพร้อมนะ ข้าจะเริ่มผ่าตัดเขาแล้ว อย่าละสายตาจากคนไข้ล่ะ เราต้องเอาน้ำเหลืองและเนื้อที่ตายออก เลือดกระเซ็นไปทั่ว แต่เขาไม่แม้แต่จะมีทีท่าตกใจเลย การติดเชื้อลามไปเร็วมาก มีฝีเกิดขึ้นแล้วด้วย นอกจากนั้น เนื้อที่ตายเริ่มลามขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีวิธีที่รักษาโดยไม่ต้องใช้เข็มฉีดยาอยู่ด้วย แต่ว่ามันอาจจะดูฟังโง่เง่า แต่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว คงต้องใช้วิธีการให้ยาเข้าที่เส้นเลือดโดยตรง ข้าจะหยุดการไหลเวียนของเลือดก่อน จากนั้นก็ผ่ารูให้ใหญ่พอที่จะใส่เส้นเลือดหมูเข้าไปได้ จากนั้นก็ปล่อยให้เพนิซิลลินไหลผ่านเส้นเลือดนี้ ต้องทำอย่างช้าๆ ช้ามากๆ เขาเอาบางอย่างใส่เข้าไปในหลอดเลือด วิชาแพทย์มีแบบนี้ด้วยหรือ ออก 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 ปริมาณแค่นี้ไม่น่าจะทำให้เขาเกิดอาการชักได้นี่ กล้ามเนื้อของเขากระตุกเกร็งถึงขนาดนี้เชียวหรือ บ้าจริง